สำนักงานของการทำไม้ของพระโป้เนี่ยก็เลยตั้งอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นจุดเหมาะพอดีนะครับภาพที่เราเห็นนี่ก็คือ เป็นเรือนสำนักงานนะครับเป็นลักษณะทรงบลานอนะครับมันไม่ใช่ทรงไทยนะครับเป็นเป็นทรงของยุโรป เราจะสังเกตเห็นว่าสถาปัตยกรรมที่เราใช้ในเรือนเนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นทรงอังกฤษ นะครับซีเมนต์ที่เราใช้มุงหลังคานะครับเพราะคนบารมีไม่ถึงระดับพระโป้ไม่มีสิทธิ์เอาซีเมนต์ซึ่งสมัยนั้นจะต้องเอาเป็นซีเมนต์มาจากอังกฤษนะครับล่องเรือมานะครับซึ่งจะมาทำหลังคา มุงกระเบื้องภาพที่เราเห็นในภาพถ่ายมันจะมีเรือนที่ใช้เป็นที่พักอาศัยของบริวารหรือของพระโป้เองอยู่ประกอบนี้ประมาณเกือบสิบหลังด้วยกันซึ่งเป็นลักษณะทรงปัญญาบ้างมณิลาบ้าง นะครับที่ปรากฏเห็นอยู่ในภาพ นะครับแต่ตอนนี้มันไม่เห็นละนะครับก็ด้วยสภาพตามธรรมชาติมันก็ผุพังไป แน่นอนเลยต้องเข้ามาพบแน่เพราะเป็นผู้ยิ่งใหญ่มีอิทธิพลมากในสมัยนั้นนะครับ เพราะว่าได้รับสัมปทานไม้ จากทางการนะครับบริษัทใหญ่ที่สุดก็คือบริษัทบอมเบย์เบอร์มา นะครับที่พระโป้นี่ก็คือเปรียบเสมือนเป็นลูกน้องหรือเราใช้คำว่าเป็นคนในบังคับอังกฤษ คนในบังคับอังกฤษนะครับเวลาขึ้นศาลอะไรก็ต้องขึ้นอยู่กับอังกฤษนะครับไม่ใช่ขึ้นศาลไทยดังนั้นก็มีบารมีพอ ในการที่จะทำไม้กิจการทำไม้ในกำแพงเพชร
จากนั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จพระราชดำเนินทางเรือ ล่องลงมาทางปากคลองสวนหมากเพื่อทอดพระเนตรวัดพระบรมธาตุนครชุม ซึ่งเชื่อกันว่า เป็นวัดหลวงกลางเมืองนครชุม และสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทยแห่งกรุงสุโขทัยทรงสร้างพระเจดีย์ประจำวัดเป็นจำนวนสามองค์ ในครั้งนั้น สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ทรงบันทึกภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เจดีย์พระบรมธาตุนครชุมองค์นี้ไว้ด้วย พญาตะกา ที่พระองค์ทรงระบุไว้ในพระราชนิพนธ์นั้น ภายหลังบูรณะเจดีย์ยังไม่ทันเสร็จก็ได้เสียชีวิตไปก่อน พระโปผู้เป็นน้องชาย จึงได้ดำเนินการต่อจนแล้วเสร็จ นับแต่นั้นมา เจดีย์พระบรมธาตุนครชุมได้รับการบูรณะเป็นอย่างดีโดยตลอด จากเจดีย์องค์สีขาวประดับลวดลายอันวิจิตร ปัจจุบัน เปลี่ยนเป็นเจดีย์สีทองอร่าม นอกจากนั้น ยอดฉัตรของเจดีย์แบบเดิม ถึงแม้จะเปลี่ยนแปลงเป็นแบบใหม่แล้ว แต่ฉัตรเจดีย์องค์เก่า ที่ปรากฏในภาพถ่ายฝีพระหัตถ์นั้น ยังคงเก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดพระบรมธาตุนครชุม ซึ่งยอดฉัตรนี้พระโปได้บรรทุกขึ้นหลังช้างนำมาจากเมืองมะละแหม่งประเทศพม่า การเสด็จประพาสชุมชนริมคลองสวนหมากในครั้งนั้น เป็นเรื่องที่อยู่ในความทรงจำของชาวคลองสวนหมากตลอดมา แม้แต่อมตะนิยายชื่อดังเรื่องทุ่งมหาราชของเรียมเอง ซึ่งเป็นนามปากกาของครูมาลัยชูพินิจ นักประพันธ์ชื่อดังจากเมืองนครชุม ยังได้เขียนถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อคราวเสด็จประพาสคลองสวนหมาก ความตอนหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าหลวง เสด็จประพาสต้นเมืองกำแพงเพชรในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ในครั้งกระโน้นไม่เพียงแต่ยังความปลื้มปีติมาสู่ชาวคลองสวนหมากเท่านั้น แต่เป็นเหมือนมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ชุบชีวิตของชาวบ้าน ให้หายจากความกลัวไข้ป่าและโรคระบาดทั้งหลาย ตำบลที่เคยชื่อกันว่าเป็นตำบลอุบาท ป่าช้าและหลุมศพสำหรับคนต่างถิ่น มาถึงวันนี้ความเชื่อได้ถูกลบล้างไปแล้ว วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงพบกับครอบครัวของหลวงพิพิธอภัย ซึ่งเป็นทายาทของตระกูลเจ้าเมืองกำแพงเพชรมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์ทรงบันทึกภาพถ่ายครอบครัวนี้ไว้ด้วย ในวันนั้น หลวงพิพิธอภัยได้นำดาบฝักทองมาถวาย
ครั้งพญากำแพงอ้นถึงแก่กรรม ดาบจึงตกอยู่กับหลวงพิพิธอภัย บุตรผู้นำมาให้นี้ พิเคราะห์ดูก็เห็นจะเป็นดาบพระราชทานจริง เห็นว่าเมืองกำแพงเพชรยังไม่มีพระแสงสำหรับเมืองเช่นแควใหญ่ ไม่ได้เตรียมมา จึงได้มอบดาบเล่มนี้ไว้เป็นพระแสงสำหรับเมือง ให้ผู้ว่าราชการรักษาไว้ สำหรับใช้ในการพระราชพิธี
พระแสงราชสตราเนี่ยถือว่าเป็น เครื่องหมายพระราชอำนาจนะครับในการปกครองแผ่นดิน ซึ่ง สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนี่ยพระราชทานให้กับสมุหเทศาภิบาลหรือผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่ง ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีมอบเพียงสิบสามแห่ง นะครับจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยเป็น หนึ่งในสิบสามแห่งนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ สำหรับ จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยแตกต่างจากสิบสองแห่ง ก็คือที่สิบสองแห่งนั้นก็คือสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้มอบให้ช่างทองหลวงเป็นคนสร้าง พระแสงราชสัตตาแล้วก็เอาไปถวายให้ สมุหเทศาภิบาลหรือผู้ว่าราชการจังหวัด แต่ของกำแพงเพชรเนี่ย เป็น ที่พญากำแพงเพชรเนี่ยนะครับที่ชื่อว่านุชเนี่ยนะ ได้รับพระราชทานเป็นบำเหน็จจากสมเด็จพระ พุทธยอดฟ้าจุฬาโลก นะครับซึ่งมอบให้เป็น ดาบฝักทองเพราะนั้นก็เป็นมรดกประจำตระกูลซึ่งสืบทอดกันมาหลายชั่วคนนะครับตอนหลังเนี่ยมาตกอยู่กับหลวงพิพิธอภัย นะครับซึ่งเข้าใจว่าตอนนั้นน่าจะเป็นผู้ผู้ช่วยนะครับ ก็เอามาถวายให้กับ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่พระองค์ท่านก็เห็นว่าจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย ยังไม่มีพระแสงราชสตาก็เลยเอาดาบฝักทองอันนี้นะครับมามอบให้กับ พญากำแพงเพชร เพราะนั้นก็ถือว่าแตกต่างจากจังหวัดอื่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจครับ
นี่จึงเป็นที่มาของพระแสงราชสัตราประจำเมืองกำแพงเพชร ซึ่งถือเป็นของพระราชทานที่ชาวกำแพงเพชรภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบัน พระแสงราชสัตราได้รับการอนุรักษ์และเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีในศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร และจะนำออกมาเพื่อใช้ประกอบพิธีสำคัญที่จังหวัดกำแพงเพชรได้จัดขึ้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินโดยทางเรือออกจากเมืองกำแพงเพชรล่องกลับไปเส้นทางเดิม และนับเป็นวันสุดท้ายของการเสด็จประพาสต้นครั้งที่สอง